ไทย เคยใช้ทั้ง จุลศักราช และรัตนโกสินทร์ศก ก่อนพุทธศักราช แต่พุทธศักราชของไทยก็ไม่ตรงกับพุทธศักราชของหลายชาตินะครับ คำว่าศักราช ก็คือสิ่งที่กำหนดขึ้นหรือสมมุติขึ้นตามแต่ที่มา โดยนับเวลาเป็นปีเป็นภูมิปัญญาของมนุษย์ เพื่อให้รู้ว่าเหตุการณ์ต่างๆนั้นเกิดขึ้นเมื่อใด และเกิดก่อนหลังการนานแค่ไหน นะครับ ในสมัยกรุงสุโขทัย เราใช้มหาศักราชนะครับซึ่งเป็นศักราชที่กำหนดขึ้นโดยพระเจ้ากนิษกะแห่งอินเดีย โดยเริ่มนับตั้งแต่ปีที่พระองค์มีชัยต่อแว่นแคว้นใน โดยรอบ ในพศ หกร้อยยี่สิบสอง นะครับเป็นมหาศักราชที่หนึ่ง มหาศักราชจึงมีขึ้นหลังพุทธศักราช หกร้อยยี่สิบเอ็ด ปี และได้แพร่เข้ามาสู่สุวรรณภูมิพร้อมกับอารยธรรมอินเดียนะครับโดยใช้ในย่านนี้มาก่อนกรุงสุโขทัย ปรากฏหลักฐานอยู่ในศิลาจารึกต่างๆส่วนจุลศักราชตั้งขึ้นโดยสังฆราช บุตุสุรหันนะครับแห่งพม่าหลังจากที่ศึกออกมา ชิงราชบัลลังก์ได้ในพศหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง จากนั้นได้แพร่เข้ามาใน ล้านนา เมื่อเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่หนึ่งมีการติดต่อกับพม่าอย่างใกล้ชิดในฐานะประเทศราช จุลศักราชจึงถูกนำมาใช้ในกรุงศรีอยุธยาตั้งแต่ปี สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง นะครับ ในรัชสมัยสมเด็จพระมหาธรรมราชา จนถึงสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ในสมัยรัชกาลที่ห้า จึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศใช้รัตนโกสินทร์ศกแทนจุลศักราชนะครับ รัตนโกสินทร์ศกเป็นศักราชที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงตั้งขึ้นใน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง นะครับโดยยึดถือเอาปีที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ขึ้นเป็นราชธานีนะครับ ในพศ สองพันสองร้อยยี่สิบห้า นั่นเอง เป็นรัตนโกสินทร์ศกที่หนึ่ง และปีที่ประกาศใช้เป็นปี รัตนโกสินทร์ศกหนึ่งร้อยแปดแต่ใช้อยู่ถึงรศหนึ่งสามหนึ่งแค่ยี่สิบสี่ปีก็สิ้นสุดนะครับเปลี่ยนมาใช้พุทธศักราชในต้นรัชกาลที่หกนะครับ ต่อมาพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำริในเรื่องเปลี่ยนศักราชนี้ไว้ในจดหมายเหตุรายวันว่า ศักราชรัตนโกสินทร์ซึ่งใช้อยู่ในราชการเดี๋ยวนี้มีข้อบกพร่องสำคัญอยู่ คือเป็นศักราชที่สั้น จะกล่าวถึงเหตุการณ์ใดๆในอดีตภาคก็ขัดข้อง ด้วยว่าพอกล่าวถึงเรื่องราวก่อนสร้างกรุงขึ้นไปแล้ว ก็ต้องหันไปใช้จุลศักราชบ้าง มหาศักราชบ้าง และในข้างวัดก็ใช้พุทธศักราช ฝ่ายคนไทยสมัยใหม่ที่อยากจะกล่าวถึงเหตุการณ์อันมีมาก่อนสร้างกรุงรัตนโกสินทร์นี้ ก็มักจะหันไปใช้คริสตศักราช ซึ่งดูเป็นการเสียรัศมีอยู่ จึงเห็นว่าควรใช้พุทธศักราชจะเหมาะดีด้วยประการทั้งปวง เป็นศักราชที่คนไทยเรารู้จักซึมซาบดีอยู่แล้ว ทั้งในประกาศใช้พุทธศักราชอยู่แล้ว และอีกประการหนึ่ง ในเวลานี้ก็มีแต่เมืองไทยเมืองเดียวที่มีพระเจ้าแผ่นดินนับถือพระพุทธศาสนา ต่อมาจึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เริ่มใช้พุทธศักราชเป็นศักราชในราชการมาตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก นะครับ พุทธศักราชเป็นศักราชที่นิยมใช้ในประเทศที่นับถือพระพุทธศาสนานะครับ ในประเทศไทยก็มีการใช้มาตั้งแต่สมัยอยุธยานะครับ แต่ที่นิยมใช้ในศาสนาเท่านั้นแต่เมื่อมีการประกาศใช้ในสมัยรัชกาลที่หกตลอดมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ แต่พุทธศักราชของไทย ลาวและเขมรด้วยนะครับ ไม่ตรงกับพุทธศักราชในแบบของ ลังกานะครับที่นิยมใช้ ในอินเดียและพม่านะครับคือพุทธศักราชแบบไทยลาวเขมรเริ่มนับพุทธศักราชในวันที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานมาครบหนึ่งปีนะครับเป็นพศหนึ่ง แต่แบบลังกา อินเดียพม่า นับตั้งแต่พระพุทธเจ้าปรินิพพานเป็นพุทธศักราชหนึ่งจึงเร็วกว่าไทยเราหนึ่งปีนะครับ อย่างในปีนี้ของเราเป็นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของลังกาอินเดียพม่า เป็นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วนะครับ การเริ่มนับศักราชจะเริ่มนับจากจุดใดจุดหนึ่งที่เห็นว่าเป็นเหตุการณ์สำคัญนะครับอย่างคริสตศักราชเริ่มนับในปีที่พระเยซูประสูตินะครับ ส่วนฮิจเราะห์ศักราชเริ่มนับในปีที่นบีมูฮัมหมัด ศาสดาของศาสนาอิสลามเริ่มอพยพชาวมุสลิมออกจากนครเมกกะในพุทธศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า นะครับไปตั้งฐานใหม่ที่เมืองเมดินะซึ่งเป็นการอพยพครั้งสำคัญของศาสนาอิสลามนะครับ ปัจจุบันมีประเทศไทยประเทศเดียวนะครับที่ใช้พุทธศาสนาใน ราชการโดยเปลี่ยนพุทธศักราชในวันแรกของเดือนมกรานะครับ ศรีลังกาใช้คริสตศักราชเป็นปีราชการและใช้พุทธศักราชในทางพุทธศาสนา โดยจะเปลี่ยนพุทธศักราชในวันวิสาขบูชานะครับ เมียนมา ใช้จุลศักราชเป็นปี ราชการนะครับ และใช้พุทธศักราชในทางศาสนาโดยจะเปลี่ยนพุทธศักราชในวันวิสาขบูชาเช่นกันนะครับ กัมพูชา ใช้คริสตศักราชเป็นปีราชการนะครับและใช้พุทธศักราชในทางศาสนาโดยจะเปลี่ยนพุทธศักราชในวันสงกรานต์นะครับ ส่วนลาว ใช้คริสตศักราชเป็นปีราชการนะครับ และพุทธศักราชในศาสนาโดยจะเปลี่ยนพุทธศักราชในวันสงกรานต์เหมือนกัมพูเชียนะครับ แต่อย่าลืมว่า ถ้าเราไปเจอคนลังกาอินเดียหรือพม่า เขาบอกว่าเขาเกิดในพศเดียวกับเราไม่ใช่เขาอายุเท่าเรานะครับ แต่เขาแก่กว่าเราหนึ่งปีนั่นเอง